ต่อไปนะครับจะเริ่มทำการฝึก ในสถานีที่ เจ็ด นะครับ การนะครับฝึกในสถานีที่เรียกว่าสถานีนะครับการฝึกหน้าตับนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการนะครับฝึกในตอนนี้ก็คือ สำหรับนะครับเครื่องที่ฝึกในสถานีที่ เจ็ด นะครับสถานีหน้าตับนี้นะครับ คือการใช้ไม้ไผ่ที่ลำต้นตรงนะครับ เป็นแนวเดียวกันนะครับ พาดไว้ที่บริเวณแผ่นหลังนะครับ ของผู้รับการฝึกทั้งนะครับ ในหน้าตับเดียวกันทั้งหมดนะครับ โดยนะครับ ทุกครั้งที่เดินนะครับ ในแต่ละก้าวนะครับ หน้าตับจะต้องได้นะครับ โดยที่ จะมีไม้ไผ่ช่วยในการบังคับหน้าตับนะครับ อีกประการหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเริ่มทำการฝึกในสถานีที่ เจ็ด นะครับ นะครับ การฝึกเดิน รักษาหน้าตับนะครับ โดยเริ่มแรกจะให้เริ่มนะครับ การเตะขานะครับ ทีละข้างก่อนนะครับ โดยเริ่มจากขาขวานะครับ ให้ผู้เข้ารับการฝึกนะครับ หลังจากได้ยินเสียงสัญญาณลูกหวีดให้เตะขาขวามาด้านหน้านะครับ งุ้มปลายเท้าแล้วตบลงเลย รับทราบ จะเริ่มขาขวาก่อนนะครับ ฟังคำสั่ง หนึ่งเก้า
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 ระวัง ต่อมาขาซ้ายนะครับ ขาซ้าย หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ระวัง หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ขาขวานะครับ ระวัง อย่าลืมรักษาหน้าตับให้ได้ตลอดทุกก้าวที่เดิน ขาซ้ายหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ระวัง ต่อไปนะครับ จะเพิ่มระยะเดินให้มากขึ้นนะครับ สองเก้า
สองเก้า
ขาขวาก่อนสองเก้า
สองเก้า
ระวัง หนึ่ง สอง เตะให้มั่นใจนะครับ อย่ารอกัน เตะให้มั่นใจ ขาเหยียดตึงงุ้มปลายเท้า เตะเท้าให้หนักกว่านี้ รับทราบ สองเก้า
สองเก้า
ระวัง หนึ่ง สอง
สี่เก้า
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 ขาขวาก่อนนะครับ ระวัง หนึ่ง สอง สาม สี่ หน้าตับดีนะครับ เน้นเรื่องปลายเท้า พยายามให้ดีกว่านี้ สี่เก้า
สี่เก้า
ระวัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปเพิ่มระยะเก้าให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แปดเก้า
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 ระวัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หน้าตับใกล้เคียงนะครับปลายเท้าไม่ได้ แปดเก้า
แปดเก้า
ระวัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตรงทำ